หลังจากผู้แทนจังหวัดแพร่ร่วมศึกษาดูงานในประเทศสวีเดนเพื่อการพัฒนาเมืองไม้ยั่งยืนโดยใช้แนวทางประเทศสวีเดนเป็นต้นแบบ ล่าสุดคณะทำงานแพร่เมืองไม้ยั่งยืนประกอบด้วยคณะทำงานและภาคีร่วมได้แก่สถาบันการศึกษาองค์กรพัฒนาเอกชนผู้แทนฝ่ายการเมืององค์กรทางสุขภาวะ สสส และผู้ประกอบการสิ่งประดิษฐ์ไม้สักเมืองแพร่เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุม Ginger Bread House แพร่ ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ ผลของการประชุม นายอดิศร ฉลวย ประชาสัมพันธ์กลุ่มแพร่ไม้ยั่งยืนจังหวัดแพร่ สรุปการประชุมว่า การพัฒนาแพร่เมืองไม้ยั่งยืนจากบทเรียนประเทศสวีเดนนั้น ผลของการประชุมสรุปได้ว่า เมืองแพร่จะต้องพัฒนาให้เกิดแบรนด์ เมืองไม้ยั่งยืน ให้เป็นภาพจำของสาธารณชน เริ่มด้วยเอกภาพของกลุ่มผู้ถือครองที่ดิน นโยบายภาครัฐที่จะเข้ามาสนับสนุน เกิดความร่วมมือทำงานร่วมกับประชาสังคม และสถาบันการศึกษา
พี่เอกพี่ไกล
การปรับเปลี่ยนไปสู่เป้าหมาย ต้องทำงานเชิงระบบ System Change สร้าง Ecosystem ที่ครบวงจร ความหลากหลายทางชีวภาพเอื้อต่อการผลิต ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เกิดพื้นที่เรียนรู้ธรรมชาติ กับการพัฒนาที่ไปด้วยกันเพื่อเปลี่ยนทัศนคติสังคม มีระบบการยกย่องและสร้างต้นแบบ Building Award การคิดค้นออกแบบการจัดการสิ่งปลูกสร้างแบบใหม่ๆ เป็นการสร้างแรงจูงใจ ซึ่งภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องเป็นตัวอย่างเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคเอกชน และประชาชนเข้ามาให้ความสนใจ
คือ อยากจะให้ระดับมัธยมอ่ะหรือประถมอะสามารถมีส่วนร่วม
ปัจจุบันแผนการสร้างแพร่เมืองไม้ยั่งยืนโดยภาคประชาชน
เล็กๆน้อยๆได้แต่ก่อเพราะว่า
มีการสำรวจพื้นที่ปลูกป่า
อย่างกรณีสวีเดนเนี่ยเขาได้
ซึ่งต้องเร่งสำรวจให้ครบทั้ง แปด อำเภอ โดยเฉพาะงานพื้นที่ต้นแบบที่อำเภอลอง จาก หกสิบ ไร่เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ไร่ สอดรับกับเป้าหมายของกรมป่าไม้ ต้องการเพิ่มพื้นที่ปลูกป่าจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งต้องให้ความรู้เทคโนโลยีการปลูก และการจัดการป่า พร้อมทั้งรักษาระบบนิเวศต่อเนื่องใน สิบห้า ปีจากนี้ไป
ให้ชัดเจนมากว่าเราไปดูการ เอ่อเขา พัฒนาเรื่องไม้ ยั่งยืนอย่างไรนะครับเนาะแล้วก็ได้เกิดความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายเนี่ย จนสำเร็จได้เนี่ย เอ่อแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากเน้นว่า เอ่อปัจจัยที่ที่ที่เขาสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่นักการเมืองท้องถิ่นครับเดี๋ยว
คือวันนี้เนี่ยเอ่อเป็นการรับทราบข้อมูลที่เราไปดูศึกษาดูงานที่สวีเดนกันมานะครับ มีตัวแทนของเอ่อคณะกรรมการเมืองไม้ยั่งยืนจังหวัดแพร่ เอ่อไปมาอาทิตย์หนึ่งก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วแล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ผลสรุปก็คือว่าเราจะทำงานต่อก็คือเรื่องของแผนปฏิบัติการนะครับตอนนี้นะครับแผนปฏิบัติการว่าเอ่อเราจะปฏิบัติการอะไรบ้างนะครับในจังหวัดแพร่เนี่ยหลังจากที่ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นวันนี้เนี่ยเราได้ข้อสรุปมาว่าเอ่อเราเราจะเอ่อมีอบจ.นะเป็นเจ้าภาพที่จะทำฟอรัมในการวางแผนปฏิบัติการแล้วนะครับตอนนี้แผนปฏิบัติการเนี่ยเราจะปฏิบัติการอะไรกันบ้างต่อไปเนี่ยเพื่อให้มันเป็นเอกภาพเพื่อให้มันมีความชัดเจนแล้วก็เพื่อให้มันมีความเป็น unity นะฮะเดินไปพร้อมๆกัน
นายอดิศรกล่าวด้วยว่า แพร่มีชื่อเสียงเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก แต่ก็ต้องหันมาพัฒนาคุณภาพของไม้และงานฝีมือ ต้องสร้างระบบรับรองมาตรฐานให้เหมาะสมกับราคาขายที่ลูกค้าพึงพอใจ เมืองแพร่ต้องสร้างภาพลักษณ์ใหม่ การตัดไม้ไม่ใช่กระบวนการทำลายป่า ภาพลักษณ์ใหม่คือ การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน สามารถตัดไม้แบบไม่ทำลายระบบนิเวศ และต้องผลักดันปรับแผนยุทธศาสตร์จังหวัด พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ยังไม่มีกรอบการสนับสนุนเมืองไม้ยั่งยืนในระดับนโยบาย เร่งสร้างนวัตกรรมการจัดการใหม่ ด้วยงานวิจัยจากสถาบันการศึกษา ซึ่งต้องเป็นโจทย์วิจัยร่วมระหว่างชุมชน ภาคธุรกิจ ภาครัฐ และสถาบันการศึกษา สุดท้ายคืองานแพร่ฟอรัม เวทีบูรณาการสร้างแผนปฏิบัติการเมืองไม้ยั่งยืนร่วมกัน